สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel บอสหนิงส่งออกตลาด อี ยู ค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาทักทายทุกๆคนเนาะตั้งแต่โอ้หลาย อี พี แล้วที่บอสหนิงไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ เพราะว่าเอ่อมีประชุมกับลูกค้าก็เลยถือโอกาสมาลงคลิปนะคะ แล้วก็ทักทายทุกๆคนนะคะ ช่วงนี้ก็จะวุ่นๆยุ่งๆอยู่กับเรื่องของเอ่อธุรกิจแล้วก็สุขภาพนะคะ ก็เลยจะปลีกตัวยากนิดนึงนะคะ หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพ แต่วันนี้นะคะบอสหนิงก็เลย เอ่อมีเวลานะคะ ก็เลยมาตอบคำถามให้กับเอ่อเจ้าของแบรนด์หลายๆท่านนะคะ จริงๆตั้งใจว่าจะทำเป็น อี พี นะคะ ในการเอ่อตอบคอมเมนต์นะคะ หลายรอบแล้วแหละนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวไงบอสหนิงจะยกตัวอย่างขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะ วันนี้บอสหนิงจะมายกตัวอย่างในเรื่องของการสร้างแบรนด์สินค้าที่ทรงคุณค่า เอาชนะเจ้าอื่นแบบขาดลอยนะคะ มีหลายๆท่านนะคะที่ทักเข้ามาเนาะ เดี๋ยวประมาณช่วงสิ้นปีนะคะ ใกล้ๆจะประมาณสิ้นปีเนี่ยช่วงตุลาพฤศจิกานะคะ เดี๋ยวบอสหนิงก็จะจัดงานสัมมนาครั้งใหญ่เลยก็เดี๋ยวไงขอบอสหนิงเตรียมงานนะคะ แล้วก็เตรียมในเรื่องของการวางแผนวางแผนก่อนนะคะ เดี๋ยวไงจะพอทุกอย่างลงตัวแล้วก็เดี๋ยวไงจะแจ้งนะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการเอ่อเข้าสัมมนานะคะ ยาวนิดนึงเนาะยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาสนับสนุนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ วิธีการสร้างแบรนด์ที่ทรงคุณค่าเอาชนะเจ้าอื่นแบบขาดลอยนะคะ ก็จะเป็นการชูนะคะ หัวข้อนิดนึงเพื่อให้เกิดความน่าสนใจนะคะ ก็เชื่อว่าทุกคน เอ่อเราเป็นเจ้าของแบรนด์เนาะเราก็อยากจะให้ คนเขาเออชอบแบรนด์ของเรานะคะ เห็นแล้วสะดุดตาสะดุดใจนะคะ แล้วก็พอได้ลองกินลองใช้ เขาก็กลายเป็นลูกค้าประจำของเรา เชื่อว่าแน่นอนแหละ ใครๆก็วาดฝันนะคะ ทุกคนก็อยากจะได้แบบนี้อ่ะทีนี้เราจะทำยังไงนะคะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่า จริงๆแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเออมองทุกคนเป็นคู่แข่งนะคะ หรือว่ามองเจ้าอื่นเป็นคู่แข่ง ให้เรามองว่าเขาเป็นพันธมิตรทางการค้านะคะ เพราะว่าจริงๆเราสามารถทำธุรกิจแบบ บี ทู บี ก็ได้อะยกตัวอย่างง่ายๆเนาะอย่างเช่น บอสหนิงเป็นเจ้าของแบรนด์น้ำปลาร้ายี่ห้อหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณก็ทำเกี่ยวกับเส้นขนมจีนนะคะ อาจจะเป็นเส้นขนมจีนอบแห้งอ่ะนะอ่าเส้นขนมจีนสมุนไพรอ่ะอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งเราสามารถ เอ่อเอามาขายคู่กันได้นะคะอ่าอย่างเช่นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ขายปลากระป๋องอย่างเงี้ยเป็นเจ้าของแบรนด์ปลากระป๋องก็สามารถที่จะมา ทำธุรกิจแบบ บี ทู บี หรือว่า บี ทู ซี ร่วมได้เหมือนกันนะคะ จะขายอะไรก็ได้หรือว่าเราจะเอาวัตถุดิบนะคะมาจัดเป็นแพ็กเกจหรือว่า set box เนี่ยก็ได้นะคะในการขายแล้วก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าลูกค้าซื้อน้ำปลาร้าไปก็จะได้ทั้งปลากระป๋องได้ทั้งเส้นขนมจีนนะคะจ่ายนิดเดียวนะคะ แต่ได้ไปครบเซตเลยทานมื้อนั้นให้แบบอร่อยอร่อยไปเลยใช่ไหมคะแซ่บแล้วก็คุ้มค่าจริงไหมอ่ะนี่แหละค่ะวิธีการคิดง่ายๆเลยนะคะว่าทำยังไงก็ได้นะคะให้เราสามารถที่จะยกระดับในเรื่องของ value นะคะคุณค่าหรือว่าประโยชน์ที่จะให้ลูกค้าได้ ถ้าเราคิดได้แบบนี้เราก็จะรู้สึกดีใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาโฟกัสว่าเอ๊ะทำยังไงน่าจะให้แบรนด์สินค้าของเราเนี่ยนะคะเป็นแบรนด์ที่ทรงคุณค่า ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าแบรนด์ที่ทรงคุณค่า นั่นก็หมายความว่าเราจะโฟกัสไปที่คุณค่าและประโยชน์นะคะเพื่อที่จะยกระดับให้สินค้าของคุณเนี่ยไปอยู่ในใจของลูกค้าไม่ใช่การด้อยค่านะคะ product ของตัวเองด้วยวิธีการลดแลกแจกแถมนะคะจริงๆการตั้งราคายังไงเนี่ยนะคะให้ทรงคุณค่าเดี๋ยวไงเอาไว้วันหลังบอสหนิงจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเราสามารถที่จัดโปรโมชั่นลดราคาได้แต่จะไม่ด้อยนะคะในเรื่องของคุณค่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองเด็ดขาดซึ่งมีกลยุทธ์แล้วก็มีวิธีที่หนึ่งนะคะให้เรามองว่าเอ๊ะจุดเด่นนะคะหรือว่าความแตกต่างของสินค้าหรือว่าแบรนด์ของเราเนี่ยมันคืออะไรนะคะให้เราสามารถที่จะตอบได้ทันทีเป็นไปได้ให้เขียนออกมานะคะเอ่อเวลาที่มีคนถามเราสามารถที่จะตอบได้ทันทีด้วยความมั่นใจนะคะ ยู เอส พี นะคะง่ายๆในเรื่องของความเป็น Unique Selling คุณต้องหาความแตกต่างนะคะจุดเด่นความแข็งแกร่งของแบรนด์นะคะบางคนเนี่ยเวลาเราพูดถึงในเรื่องของแบรนด์ก็จะนึกถึงแต่โลโก้แพคเกจจิ้งใช่ไหมคะซึ่งจริงๆมันก็เป็นองค์ประกอบนะคะแต่ว่าความเด่นของความแข็งแกร่งที่แท้จริงก็คืออะไรที่ทำให้สินค้าของคุณสามารถที่จะครองใจนะคะลูกค้าของคุณได้แล้วคุณยืนหนึ่งในใจของเขาอันนี้มันคือความแข็งแกร่งนะคะแล้วก็จุดเด่นข้อที่สองนะคะสินค้าของคุณมีคุณภาพกว่าคู่แข่งอย่างไรอ่ะอันนี้ก็ต้องไปนั่งคิดแล้วนะคะจริงๆสามารถคิดเป็นแบบแคปชั่นหรือว่าแคมเปญได้เลยนี่ก็ต้องเป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปนั่ง list ออกมานะคะว่าสินค้าของคุณมีคุณภาพที่เหนือคู่แข่งอย่างไรนะคะมีประโยชน์อย่างไรทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะจะทำให้ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยได้รับอะไรบ้างที่สามารถเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาไม่ว่าในปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะอ่ะหรือถ้าเป็นในเรื่องของความแซ่บความนัวมันคืออะไรล่ะนะคะที่มันทำให้ ลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาได้ลิ้มรสแล้วนะคะ คุณภาพมันดีกว่าเจ้าอื่น อาจจะชูในเรื่องของวัตถุดิบนะคะ เนี่ยนะพริกกว่าเราจะคัดสรรมานะ เราเนี่ยใช้พริกที่มาจากแปลงออร์แกนิกนะคะอ่ะอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อย่างเช่นมะเขือเทศเอ่ยใบมะกรูดเอ่ยกว่าเราจะได้พริกแกงนะ original ไทยดั้งเดิมแบบนี้ออกมาเนี่ยนะคะ เราจะต้องหาวัตถุดิบนะคะที่ทรงคุณค่าอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะคะ จนกว่าเเขาเรียกว่าพริกแกงของเราเนี่ยคลอดออกมาแล้วนะคะ เป็น พริกแกงสำเร็จรูปเนี่ยนะคะที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็มีคุณภาพนะคะแตกต่างจาก เจ้าอื่นอย่างไร หลักๆก็จะเน้นในเรื่องของ Story Brand นั่นแหละนะคะ Storytelling ที่จะต้องมายกระดับแล้วก็มาชูตรงนี้ให้ลูกค้าเขาเห็น ข้อสุดท้ายนะคะก็คือสินค้าของคุณช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าอ่ะเราแก้อะไรอะนะคะ บางคนบอกว่าเอ๊ะของกินสินค้าของหนูเป็นของกินแล้วจะแก้อะไรอ่ะก็แก้ในเรื่องของ ความเร็ว ความสะดวกสบาย ฉีกซองนะคะ ปรุงอ่าไม่เกิน ห้า นาทีได้กินเลยอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความเร่งรีบ ตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่มีเวลาน้อยใช่ไหมคะอ่ะอย่างคนที่เขาอยากกินแกงเขียวหวานอ่ะแกงเขียวหวานไก่อย่างเงี้ยเนาะเขาอยู่ต่างประเทศนะคะ โอ้โหกว่าเขาจะรวมวัตถุดิบมาทำเป็นพริกแกงได้เนี่ยโอ้ก็ปวดหัวพอสมควรนะคะ แต่นี่เลยนะคะพริกแกงเขียวหวานของเราสำเร็จรูปนะรส original รสดั้งเดิมไทยแท้เผ็ดจัดจ้าน เออ อะไรก็ว่ากันไป ฉีกซองนะคะทำตาม ห้า ขั้นตอนนี้ภายใน สิบห้า นาที คุณได้กินแกงเขียวหวานอย่างแน่นอน หรือจะสามารถยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ในแคปชั่นที่ว่าทำไมคนที่รักสุขภาพต้องกินพริกแกง เออ เขียวหวานของแบรนด์นี้อ่ะจุดๆๆก็ว่ากันไปนะคะ ยกตัวอย่างหรือว่าทำให้ลูกค้าเขารู้สึกว่านี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจสำหรับเขา อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่บอสหนิงจะเสริมก็คือในเรื่องของการเล่าเรื่องราวนะคะแบรนด์ของคุณหรือแบรนด์ storytelling นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะคะที่สามารถยกระดับในเรื่องของ value หรือว่าคุณค่าในการส่งมอบนะคะ เรื่องราวต่างๆเนี่ยนะคะ ให้กับลูกค้าของคุณ สร้างความประทับใจ สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ส่งต่อไปด้วยว่าทำไมแบรนด์ของคุณถึงเกิด เออนะคะ น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้ทำไมถึงเกิดพริกแกงแบรนด์นี้นะทำไมถึงเกิด และที่มาที่ไปเรื่องราวนะคะของเบื้องหลังที่ทำให้เกิดนะคะ แบรนด์สินค้าตัวนี้คนก็อยากจะรู้เบื้องหลังเหมือนกันนะคะ พร้อมกับเชื่อมโยงนะคะ ความรู้สึกอารมณ์ของลูกค้าของคุณแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยใส่เข้าไปด้วยนะคะ ในเรื่องของแบรนด์ storytelling นะคะ หลักๆเนี่ยถ้าเราสามารถ นำเสนอในเรื่องของแบรนด์ Storytelling ได้ อันนี้ก็คือจบเลยนะคะ คือพีคมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นการยกระดับนะคะ คุณค่าหรือว่า value ของ Product ของคุณหรือว่าแบรนด์สินค้าของคุณนะคะ เอาละค่ะบอสหนิงก็เอ่อเอามาให้ในประมาณนี้ เดี๋ยวไว้วันหลังนะคะบอสหนิงจะมาทำคอนเทนต์นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการตั้งราคาขายนะคะ ที่ทรงคุณค่าแล้วก็สามารถที่จะชนะตลาดได้ โดยไม่จำเป็นต้องด้อยนะคะ คุณค่าของแบรนด์ของคุณ แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องขยายนะคะ แล้วก็พูดกันยาวเลย เพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะมีเอ่อเขาเรียกแบบแบบว่าจะต้องเข้าไปในเชิงลึกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีบอสหนิงอาจจะทำเป็นแบบไลฟ์สดนะคะ อาจจะไลฟ์สดยาวๆไปสักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ เฉพาะเรื่องของการตั้งราคาเลยนะคะ แล้วก็เสริมในเรื่องของ branding เข้าไปด้วยนะคะ ให้สำหรับผู้ประกอบการแล้วก็เจ้าของแบรนด์มือใหม่นะคะ ที่สนใจที่อยากจะพัฒนาแบรนด์สินค้าของตัวเองนะคะ แล้วก็ออกไปแข่งขันนะคะ หรือว่าสู่ตลาดโลกนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ